สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโครเอเชียซึ่งตรงกับวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 ประธานนายซอรัน มิลาโนวิชประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียกรุงซาเกร็บในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโครเอเชียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของสาธารณรัฐโครเอเชีย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความปรารถนาและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมสัมพันธไมตรีและความร่วมมืออันยังประโยชน์ระหว่างกันให้เพิ่มพูนงอกงามสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หน่วยงานร่วมกันจัดทำอาหารกล่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ ที่อาคารอเนกประสงค์สนามฟุตซอลมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นายกฤษเพชร เพชรปุรนินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานจากครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย แก่ผู้แทนอำเภอพยุหคีรีอำเภอโกรกพระและอำเภอเมืองนครสวรรค์รวม 3,816 ชุด พร้อมทั้งมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 แก่ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลบางมะฝ่ออำเภอโกรกพระ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินในโครงการพลังใจ 99 บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001-1-34567-0 หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 023-6-06799-0 แล้ววันนี้โครงการกล่องอาหารปันสุขโดยวัดปทุมวนารามราชวรวิหารสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบเพื่อใช้ในโครงการ ได้มอบกล่องอาหารปันสุขขนมผลไม้และน้ำดื่มให้แก่ประชาชนชุมชนวัดสามงามบุคลากรทางการแพทย์หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 กรุงเทพมหานครณ ราชกรีฑาสโมสรโปโลคลับและโบสถ์พระมหาไทย รวมถึงเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเขตปทุมวันรวม 550 ชุด ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคสนับสนุนโครงการได้ที่บัญชีวัดปทุมวนารามธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ 218-270-241-5 ขอเชิญชวนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1-6 มิถุนายน 2564 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และพัฒนาโรงพยาบาลมาอย่างต่อเนื่องโดยขณะนี้ได้พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นและสำคัญให้แก่โรงพยาบาลทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่นี้ส่งผลให้มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการไม่รุนแรงไม่มีภาวะเสี่ยงหรือมีอาการดีขึ้นหลังจากได้รับการรักษาในโรงพยาบาลจะได้เข้ารับการดูแลที่โรงพยาบาลสนามหรือ Hospitel ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการหนักต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทำให้บางโรงพยาบาลต้องเปิดห้อง ICU โควิดส่วนต่อขยายเพื่อเตรียมรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น
ตั้งแต่ช่วงระลอกที่ผ่านมานะครับเดือนมีนาเมษานี่โรงพยาบาลราชวิถีเรามีส่วนที่ดูแลโควิดอยู่ 69 เตียงนะครับแล้วโรงพยาบาลราชวิถี2เนี่ยเรามีอีก 72 เตียง ซึ่งสถานการณ์ตั้งที่ผ่านมาเดือนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างเต็มจนถึงเกือบเต็มทุกวันนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไประดับหนึ่ง ซึ่งสถานการณ์ก็คิดว่าคงจะต้องอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งครับซึ่งเราก็มีการก่อสร้าง ICU ที่เห็นอยู่ในรูปนี้นะครับเป็น ICU ส่วนต่อขยายซึ่งใช้เวลาก่อสร้างเนี่ยภายในเวลาไม่เกิน 10 วัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่จะทำให้มีส่วนที่จะทำให้ดูแลผู้ป่วยหนักเพิ่มขึ้นได้ในโรงพยาบาลทั่วไปและโรงพยาบาลศูนย์ครับ
และด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นและสำคัญสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยในผู้ป่วยรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์จึงพระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และพัฒนาโรงพยาบาลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 เช่นเครื่องให้อากาศผสมออกซิเจนอัตราการไหลสูงหรือเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นและสำคัญต่อผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจน
ในส่วนที่ต้องใช้เลยก็คือคนไข้หนักนะครับคนไข้หนักที่ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ เพราะพวกเราเข้าใจกันดีว่าการใส่ท่อก็มีความเสี่ยงในการแพร่กระจายมากขึ้น นะฮะเราก็จะใช้เครื่องไฮโฟนี้ นะครับปัจจุบันคนไข้หนักเราหรือว่ากึ่งหนักเรามากเกินกำลังที่เครื่องมือเรามีนะครับ พอได้เครื่องครั้งนี้มาก็จะทำให้เราดูแลคนไข้ได้ ประสิทธิภาพได้มากขึ้น
ครับเครื่องมือนี้ก็เป็นเครื่องมือที่รับพระราชทานมาจากกองทุนชัยพัฒนานะครับซึ่งก็เป็นเครื่องไฮโฟลว์ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากนะครับในการดูแลผู้ป่วยโควิดที่มีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อในปอด โดยที่มีปัญหาของออกซิเจนในเลือดต่ำนะฮะแล้วก็ให้ออกซิเจนในอัตราที่ธรรมดาแล้วเนี่ยไม่ได้ผลนะครับซึ่งคนไข้เองก็จะต้องแย่ลงแล้วอาจจะกลายเป็นกลุ่มที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจซึ่งก็จะมีปัญหาตามมาในเรื่องการใช้เครื่องช่วยหายใจเป็นเครื่องไฮโฟลว์นี่จะเป็นช่วงที่ทำให้เครื่องออกซิเจนในเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยที่คนไข้ไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจครับมีประโยชน์อย่างมากแล้วก็สามารถใช้ในคนไข้ที่กรณีที่สีเหลืองสีส้มจนไปถึงกลุ่มที่จะขึ้นถึงสีแดงได้ครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆในขณะนี้ โดยมีภาคเอกชนและผู้มีจิตศรัทธาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องส่วนหนึ่งผ่านกองทุน และนับตั้งแต่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2563 จวบจนปัจจุบันได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ตลอดจนพัฒนาโรงพยาบาลรวม 122 โรงพยาบาลใน 56 จังหวัด
ในเรื่องที่พระองค์ท่านทรงตระหนักเห็นว่าการดำเนินการของโรงพยาบาลต่างๆนั้นเนี่ยขาดความพร้อม จึงได้พระราชทานอุปกรณ์ให้กับโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอและก็พยาบาลนั้นมีความพร้อมที่จะรองรับคนไข้ผู้ป่วยโควิดสถานที่นั้นมีความจำเป็นและสำคัญนะครับการแยกโซนระหว่างผู้ป่วยโควิดกับผู้ป่วยปกตินะครับวิกฤตต้องพูดอย่างนั้นนะครับทั้งสองส่วนเนี่ยคุณต้องแยกกันอย่างเด็ดขาดเพราะว่า ในตัวโควิดเองเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบหายใจนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการพัฒนาในระบบต่างๆซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากเอกชนหลายภาคส่วนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะดำเนินการพระองค์ท่านจึงพระราชทานแนวคิดที่จะให้ดำเนินการในเรื่องของการแยกโซนนิ่งนะครับระหว่างผู้ป่วยโดยพระราชทานห้องความดันลบให้กับหลายโรงพยาบาลนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับผู้ป่วยหนักวิกฤตโดยเฉพาะผู้ป่วยหนักวิกฤตนะครับที่จะต้องมีการดูแลแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ดูแลในเรื่องของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจาก คนไทยนะครับในเรื่องต่างๆอย่างเช่นหุ่นยนต์ปิ่นโตเป็นต้นลักษณะอย่างนี้ให้กับ โรงพยาบาลต่างๆได้ใช้ประโยชน์
อุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานต่างๆนี้เป็นอุปกรณ์จำเป็นที่จะมีส่วนช่วยป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยได้ โดยสิ่งสำคัญเบื้องต้นที่จะช่วยปกป้องตัวเราและคนรอบข้างได้นั่นคือการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณพิมพิมลผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ